นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยนางสาวอรวรรณชินศรีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการร่วมเป็นประธานประชุมคณะกรรมการจัดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับภายในที่ประชุมก็มีหน่วยงานราชการข้าราชการทหารตำรวจอัยการรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนจากสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ชมรมนักข่าวอาชญากรรมท้องถิ่นจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมด้วย ส่วนการประชุมมีการหารือการเตรียมความพร้อมในการจัดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดประจำปีครับซึ่งปีนี้กำหนดจัดขึ้น สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคมบริเวณฝั่งอำเภอเมืองสมุทรปราการแล้วก็ฝั่งอำเภอพระสมุทรเจดีย์ รวมถึงสภาพพื้นที่การจัดงานซึ่งปัจจุบันนั้นก็มีการก่อสร้างศาลากลางแห่งใหม่ขึ้นโดยที่ประชุมได้กำหนดจัดงานตามสภาพพื้นที่เพื่อเป็นการอนุรักษ์และก็สืบสานงานประเพณีเพื่อให้สืบทอดต่อไปอย่างยาวนานครับ ทางนี้ทางจังหวัดสมุทรปราการนั้นได้กำหนดจัดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ปีนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง ตุลาคมคือแรมห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดก็เป็นวันเริ่มงาน โดยวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมทางจังหวัดนั้นจะมีการประกอบพิธีบวงสรวงเพื่อความเป็นสิริมงคล ในการจัดงานส่วนวันที่ สิบสอง ตุลาคมเวลา แปดนาฬิกาจะเป็นพิธีเปิดงานแล้วก็ สิบสี่นาฬิกาจะประกอบพิธีห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์แล้วก็วันที่ สิบห้า ตุลาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาครับจะประกอบพิธีเวียนเทียนสักการะองค์พระสมุทรเจดีย์ สำหรับพระสมุทรเจดีย์ก็เป็นปูชนียสถานที่สำคัญแล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวสมุทรปราการซึ่งปรากฏอยู่ในคำขวัญและตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดเริ่มก่อสร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย แต่ก่อสร้างแล้วเสร็จในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวสมัยก่อนผู้คนส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันติดปาก พระเจดีย์กลางน้ำครับเนื่องจากว่าแต่เดิมบริเวณที่ก่อสร้างพระสมุทรเจดีย์เป็นเกาะแล้วก็มีน้ำล้อมรอบพระสมุทรเจดีย์องค์เดิมนั้นสร้างเป็นแบบย่อเหลี่ยมไม้สิบสองต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรสภาพทั่วไปของพระสมุทรเจดีย์ทรงมีพระราชประสงค์จะสถาปนาให้สูงขึ้นไปอีกเพื่อให้เรือของชาวต่างประเทศที่เข้ามาจะได้มองเห็นองค์พระสมุทรเจดีย์ จึงได้โปรดให้ช่างไปถ่ายแบบพระเจดีย์ ลอมฟางที่กรุงศรีอยุธยา แล้วโปรดให้กรมหมื่นราชสีหวิกรมเป็นนายช่างจัดการก่อสร้างพระเจดีย์แบบลอมฟางครอบองค์พระเจดีย์เดิม นอกจากนี้ยังทรงสร้างศาลา เก๋งจีน หอเทียน หอระฆัง พระวิหาร และพระพุทธรูปปางห้ามสมุทร พร้อมหลักผูกเรือริมน้ำรอบองค์พระสมุทรเจดีย์ และได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ สิบสอง องค์ จากพระบรมมหาราชวัง แห่มาทางชลมารคบรรจุไว้ตามโบราณราชประเพณี ทรงมีพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการสมโภชเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ จนเป็นประเพณีสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันครับ